ไข่
มันเป็นไข้บ่แม่
ไข่ปนกันนี่ดิ
เฮาก็เอาลงมานี่บ่
แม่นแหละเขาก็เอาลงมา นี่ไข่กระปนกัน
เดี๋ยวเลยขายขายจังไดนี่แม่
โลนึงหกสิบนี่นี่นี่
โลหนึ่งหกสิบบ่ สบายดีพี่น้องปอป่ายสุขุสุขคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ใจ มื้อนี้ว่าจะไปเวียกไปงานเนี่ยนะมื้อนี้นะ แล้วอีกอย่างก็อยากแล้วเวียกแล้วก็สิเอาปลากระป๋องไปแจกจ่าย น้องๆตามริมถนนแน่ แผนนะนะแต่มื้อนี้หิวข้าวพี่น้อง บังเอิญขี่รถกายมาเมื่อกี้นี่กำลังสิโง่รถกลับนี่ เห็นเขาเจ้าขายเห็ดละโงกพี่น้อง คือจากเห็ดละโงกตอนนี้นะ ตอนนี้เขาอยู่ที่เมืองพีน แขวงสะหวันนะเขตนี่แหละ เดี๋ยว ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเห็ดละโงก เขาเจ้าขายตาม แคมทางเลย คือว่าแหละฤดูนี่นะมันเป็นฤดูเห็ดพี่น้องเลย ฤดูเห็ดเห็ดปวกออกวังสองสามวันนี้มาต่อเห็ดละโงกต่ออีกบัดนี้ จะกินแกงเห็ดละโงกแซ่บๆก่อนจะไปเวียกไปงานพ่อมีแห้งนะจากสดน้ำฮ้อนๆ เดี๋ยวสิซื้อไปเขาขายกิโลกิโลละเท่าไหร่วะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นไข้บ่แม่
ไข่ปนกันนี่ดิ
เฮาก็เอาลงมานี่บ่
แม่นแหละเขาก็เอาลงมา นี่ไข่กระปนกัน
เดี๋ยวเลยขายขายจังไดนี่แม่
โลนึงหกสิบนี่นี่นี่
โลหนึ่งหกสิบบ่
มีแต่ไข่
อันนี้เป็นไข่นะตัวนี้เนาะ
เออไข่ได้นี่แล้วก็มาหอดเลยนี่
เออ เฮาก็มาฮอดบ่
อืม
เออมันก็ออกนี่เนาะมันเป็นไข่เป็นหยังอยู่นี่
เออ เออไข่
เออ โลหนึ่งหกสิบ มันเกิดเห็ดอันนั้นก็แม่นเห็ดคือกันเนาะ
เออแม่นคือกัน
มันเกิดสุดที่เท่าไหร่แล้วนี่นะจักเทื่อแล้วมัน
สองเถอสามเถอแล้ว
สามแล้วเนาะ จักได้จักโลหนึ่งแม่เอาเมื่อแกงก่อนก่อนไปเวียก
จะได้โลนึงก็เอานี่
อันนี้คือแม่ให้นี่ให้เป็นถุงโลบ่นี่
ทงโหลนี่
อ๋อให้ถุงโล
เออ
เอาถุงหนึ่งแม่เอามาใส่ซื้อต่อบ่แม่หรือว่า
ซื้อต่อ
ซื้อต่อบ่แม่นไปหาเองเนาะ
เออซื้อต่อของเขา
เออ
โหลมัน
อันแม่ใส่นี่ปนกันบ่
เออ
แบบว่าโตไข่โตบ่ไข่ปนกัน
ตัวไข่ตัวบ่ไข่นี่ปนกันนี่นี่
อ๋อเด้อๆเอาหอยแน่
นี่เอาตรงนี้นี่
เด้อๆเบิ่งจ่ายเงินก่อน ถ้าพุ่นก็มาขายคือกันเนาะ
อืม
โอ้หลายเนาะรับซื้อคือกันมาทุนก็
ได้ แม่
อ๋อ หกสิบพัน เจ็ดเอาเงินก่อน <laughs>
ไม่
เอานี่แม่ อ่าขอบใจขอบใจเดี๋ยวเอาเมื่อแกงก่อน ถือว่าเฮ็ดหลายเลยล่ะพี่น้องไอ้เฮ็ดนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนถ้าไปได้เราก็สิไปนะ เบิ่งสภาพตามความเป็นจริงก่อน เดี๋ยวตอนนี้สิขึ้นไป กินข้าวก่อนแล้วก็สิไปเวียกเด้อบัดนี้ สิไปเวียกไปงานได้บัดนี้ คน ซื้อเห็ดโลนึง พอดี ปนกันไปมันสิมีแบบว่า ฤดูนี่เป็นยามหาเห็ดพี่น้องถ้าพี่น้องจะเบิ่งคลิปเนาะบ่ใจไปหาเห็ดละโงก คอมเมนต์ก็เข้ามาพี่น้องเดี๋ยวสิพาขึ้นเขา เพราะว่าทางบ้านบ่ใจมันเป็นแบบภูเพียงเด้ เดี๋ยวสิขึ้นไป ก็ต้องแบบประจนภัยในจักหน่อยได้ขึ้นไปทางพุ่นนะมันจะมีขึ้นทางเขาทางโค้ง แต่ขึ้นไปฮอดพุ่นก็โอกาสที่หาเห็ดก็จะมีอยู่คันเฮาฮู้ทางไป ส่วนหลายนะคนไปคันคนบ่ฮู้นะเขาสิหลงแบบนี้นะ ตอนนี้บ่ายสามแล้ว สองครึ่ง ยังบ่กินข้าวพ่อค่ำเลยนะ เมื่อปานนี้ก็จะให้เอื้อย ล้างเห็ด เดี๋ยวไปไปพ่อกันอยู่เพื่อนเลยพี่น้อง เอาแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนว่าสิพาให้เอื้อยแกงเห็ดเพราะว่าไปหาเห็ดได้อีกล่ะ
ได้แล้ว
โอ้ คันเห็ดละโงกเห็ดโปกที่อยากอีหยัง
ใช่
บ่สมมุตินะ ตัวใดแซ่บ
จักเฮ็ดปวกก็แซ่บไปแนวนึงเฮ็ดละโงกก็แซ่บไปแนวนึงเฮ็ดขาวก็แซ่บไปแบบนึงมันคือกัน
โอ้
อะไรเฮ็ด
โอ้นี่ไปหาอยู่ไสอันนี้
หาอยู่หน้าเฮา
ได้เนาะ
อันนี้ ใช่เลย ตัวนี้ได้ พวกไม้อันนี้พวกไม้เปื่อยนี่นะถึงหัวเนี่ย
อืม นี่นะ ว้าเห็ดแท้เห็ดว่าเดี๋ยวๆเอาเอาเห็ดมาให้เบิ่งก่อน เราก็ไปซื้อเห็ดมาเมื่อกี้นี่ ซื้อเห็ดมา ว่าสิแกงกินคักๆว่ะ หิวข้าวไว้สิก่อนจะไปเวียก นี่เด้ เห็ดละโงกได้
อ้าวเฮ็ดละโงกก็ออกอีกวัน
เออสิกินเห็ดอีหยังบัดนี้มันหลายกระดอแท้ <laughs> แกงอันนี้แกงเห็ดละโงกอะไรก่อนเนาะ เห็ดปวกกินจากกินจากอันมื้อล่ะ
เฮ็ดปวกก็กินสองมื้อสามมื้อเรียน
สองสามมื้อเรียนแล้ว
ไปหาได้มันนั่นแหละ
อืม
เรียน
มันเอาข้าวหุงมาไปหุงมาไหม
เอาไปหุงกันได้ไหมสิกินได้ แกงเห็ดกับข้าวหุงมันแม่นแนวได้
เอาเอ้ยข้าวพอมึงข้าวก็มา
มาแต่หึงโอเว่นบ่
นึ่งข้าวก่อน
เอามาหนึ่งเขา
มันไปแกงเห็ดนั่นก่อนนะเฮาหิวข้าว
เออ
ไปเวียกเฮาจะไปซื้อเอาก็ได้ข้าว
เออเราไปซื้อกันไป ล้างเห็ดนี่ก่อน ล้าง
กินข้าวหุงกับ แกงเห็ดมันบ่แม่นแนวมันบ่แม่นแนวเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวเขาว่า
กินก็กินได้อยู่แต่มันกินไปซื่อๆบ่มีรสชาติ
โอ้ละ อันซ่ามัน โลเท่าไหร่อัน
หกสิบพู้น
อ๋อ
ยามเราซื้อกินเทื่อเดียวนึงเฮาก็ บ่แม่นติเออหกสิบพันนั้นลืมอธิบาย คันเป็นอันเงินบาทพี่น้องกิโลละหนึ่งร้อยบาทได้อันนี้นะหนึ่งร้อยบาท ในปัจจุบันนี้ แต่ก่อนนี่ร้อยกว่าหกสิบแต่เดี๋ยวนี้นะ เงินกีบมันอ่อนค่าลงไปอีก มีแต่เห็ดกับเห็ดอันนั้นมุ่นนะเนาะอันนั้นเนาะ เห็ดอันนั้นก็ได้เห็ดใส่ถุงไว้ก็ได้เห็ดนะมันหลายนะ เนาะ
มันมันบานแล้วใช้ถุงยางแล้วมันมุนหลาย
อืม บ่ก็บ่เป็นหยังดอกยัดเข้าไปไว้หั่นน่ะถุงสิใหญ่ๆแน่
อืม นึกเดียว
เลือก มันมีแนวจูมแน่แล้วก็แนวนั่นแน่ เข้าไปหาก็คือสิได้เนาะ
ไหนเลย
อย่าขึ้นไปอยู่ได้คนนี้
บรันหอดหน้าดักเสาเอ็ดนี่โหเคยหา
หาแถวโคกทางใดล่ะย่างเลาะหาเนาะ
อืม
ขี่รถจักรขึ้นไปเนาะ
อืมจัก
แล้วก็มาปอกมานี่
นี่ล้างใส่เกลือมันไปใส่เกลือบ่ออกได้ส่วนนี้
ล้างใส่เกลือบ่
ล้าง
อันนี้มันเป็นไข่แต่อันนี้นะมันก็ปนกันไปละไข่กับ ดอกบานย่า
นี่ไข่
มันมันเป็นไข่มันแตกจากไข่กับเป็นดอก
ไข่ ออก สดๆเลยได้
เขาก็เอาลงมา
เอาก็ลงมา
จะขึ้นไปได้เนาะ
ขึ้นไปก็มื้อเช้าแต่เช้าอยู่ขึ้นตอนนี้ก็ได้เป็นยัง
บ่ไหว ขี่รถจักรอย่ามันยาก รถใหญ่บ่ไหวค่าน้ำมัน บ่แล้วหมอนะพัดหัวโลนมาตัดผม เป็นไข้เจ็บขาบ่
ตัดผมมาตัดแล้วก็ เป็นซั่นเลยมันก็บ่ได้ส่งได้เซ็ง
อืม อีหยำอีหยังน่ะ
เขี้ยวหมาก
เกี่ยวมาก โอ้ย
เราเข้ามาก เข้ามากเออ สบายดี เข้ามาก แกงเห็ด
อืมแต่งาม
ไปหานี่ก็ได้อยู่นี่แถวโคกแถวหยังนะ
ใช่ล่ะ
ไปหาหาเห็ดนี่บ่เนาะ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยสิกินข้าวแล้วได้ปะนี่ นั่งพื้นเลย พ่อแม่เพิ่นนั่นนั่นได้ กินเบิดแล้วเหลือแต่เฮาผู้เดียว ยังบ่ทันได้กินข้าว เด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันนี่นี่ อันนี้คือแกงแกงเห็ดยั่วๆเนาะ คักคักคัก เออยั่วๆเลยนะพี่น้อง คักขนาดเลยนี่ แกงเห็ดละโงก ถึงจะกินก็ยังแซ่บอยู่ มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน แกงเห็ดละโงก แซ่บๆมื้อนี้แต่โดนนะได้บ่ได้มานั่งกินแบบนี้ กินคนเดียวมื้อนะ พ่อแม่เขากินข้าวหมดแล้วเหลือแต่เราผู้เดียวกินแล้วสิพาไปเวียกต่อ ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อนแกงก็ฮ้อนเว้ย อันนี้ไข่มัน บ่อยากบ่ตอม กินยั่วๆเลย กินแล้วเลยสิมีเหือมีแห้งไปสู่งานต่อ นี่หยังเจ้าจะกินข้าววะ ไม่ข้าวมา มาแม่กินข้าว ลูกหลานเขามีไผจะกินข้าว กินข้าวนำเขาอิ่มหมดแล้ว
อาจารย์มาแล้ว ต้องพิมพ์หมดเลย
แซ่บอีหลีพี่น้อง ใช้มะขามใช้มะขามดิบเลยอืม
แม่แม่ไป
ความหมายแบบ โอ้แซ่บไปดีพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบใจน้องๆพี่น้องหลายๆนะที่เข้ามาเบิ่งเนาะ อันนี้ก็เบิ่งในซองเบิ่งอยู่อันนี้ก็ไปแล้ว จะได้ขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆที่ ให้เกียรติรับชมพี่น้องขอให้ทุกท่านโชคดีอยู่ดีไม่แห้งบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยไปก่อนวันนี้ไปธุระอะไรกี่ข้าวอิ่มแล้ว